สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวปลาบลูคิงเตตร้าจากร้านติ๊กกะแตนจตุจักรซึ่งเป็นปลาที่ผมเห็นแล้วชอบเลย ตัวมันมีสีฟ้าออร่าสดใส แล้วในเน็ตก็บอกว่าเป็นปลาที่รักสงบ แต่พอผมลงตู้เท่านั้นแหละจะสงบกี่โมง แต่ก็สวยมาก จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตตู้ลำธารใบนี้ก่อนแล้วกัน เพราะผมเอามาเลี้ยงในตู้ลำธารเนี่ย ก็ตู้ใบนี้มีอายุได้ประมาณ 2 เดือนแล้วนะครับ ตู้นี้เป็นตู้ที่ผมเคยทำคลิปแล้วมันจะเป็นตะไคร่เขียวปุยนุ่มๆ สวยๆ น่ารักน่ารัก แต่พอผมลงถ่ายคลิปแล้วผมลงปลาผีเสื้อไปประมาณ 4-5 ตัวมั้งไถเกลี้ยงเลยตะไคร่นั้นผมไม่ขึ้นอีกต่อไปแล้วก็หายไปด้วย มันไถจนหมดเลยปลาผีเสื้อมันกินโหดจริงนะ พวกผีเสื้ออินโด ผีเสื้ออินโดมันปากมันใหญ่มันกว้างไง ปากกว้างพอๆกับพวกปลาบู่ซีซีออฟเทรัสสายพันธุ์ใหญ่ๆก็เลยแบบเกลี้ยงเลยตอนเนี้ย แล้วก็พอดีผมเพิ่งจัดตู้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมตู้ใหม่ ผมก็เลยถือโอกาสรื้อเลย ไล่จับปลาผีเสื้อออกไปใส่ตู้ใหม่ แต่ปลาผีเสื้อมันจับได้ไม่ง่ายนะ มันต้อง รื้ออย่างเดียวอ่ะ ก็เลยต้องไปนั่งรื้อรดน้ำครึ่งนึง แล้วก็นั่งรื้อหินออกหมด ก็เลยถือโอกาสจัด layout ใหม่พอดีนะก็จังหวะที่รื้อผมลืมเติมเรียกว่าอะไรสเปรย์น้ำไงตรงขอบตู้จะสังเกตว่าครึ่งด้านบนตะไคร่หายไปแล้ว ตอนแรกอุตส่าห์ได้กินวอลดีๆแล้วทั้งตู้เลย มันแห้งไง พอดีผมใช้เวลาจับนานจับไม่ได้สักทีรื้อหมดตู้มันแห้งด้านบนไม่มีน้ำก็เลยตะไคร่ตายหมดเลยตอนเนี้ยเดี๋ยวก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเริ่มทำใหม่ได้นะมันก็เริ่มขึ้นอีกรอบแล้วแหละแต่ก็เสียดายอยู่ต้องใช้เวลานานกว่าจะขึ้นเต็มก็ layout ก็เปลี่ยนไปนิดหน่อยจากเดิมนะจากเดิมเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู จากเดิมจะแยกเป็น2ฝั่งแต่นี้ผมเอามาติดๆกันแหละแล้วก็เปลี่ยนกิ่งไม้นิดนึงให้มันดูลื่นไหลผิวไหวไปทางทิศทางเดียวกันอะไรประมาณเนี้ยส่วนตะไคร่ก็ตอนนี้ตะไคร่ก็มันไม่เป็นแบบปุยนุ่นนุ่มๆแล้วอ่ะมันเป็นแบบเขียวๆเล็กๆเลยคล้ายๆเป็นจุดเขียวอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวอัปเดตประมาณนี้เดี๋ยววันนี้มาดูพระเอกของเราดีกว่า ก็คือปลาบลูคิงเตตร้านะครับ ก็ได้มาจากร้านติ๊กกะแตนที่จตุจักรนะครับ ตัวละ18 บาทนะผมได้มาผมซื้อมา10 ตัว ก็ตอนแรกผมไม่ได้สนใจเลยนะผมแค่จะไปเดินดูปลาบูแต่ไปเจอปลาตัวนี้แล้วก็มองเลยในตู้เอ้ยไม่สีออกฟ้าๆแบบเรืองแสงไม่ใช่เรืองแสงเรียกว่าอะไรมันเหมือนออกลุ้งๆอ่ะ มีสีฟ้าเป็นสีลุ้งมีสีเขียวมีอะไรสักอย่างมีทุกสีในตัวเดียวกันก็เลยลอง search ดูในอินเทอร์เน็ตดูมันสวยมากเลยถ้าเกิดมันสีเต็มฟอร์มนะแล้วก็ลองอ่านดูในเน็ตนิสัยบอกว่าเป็นปลาที่รักสงบชอบอยู่รวมกันเป็นฝูงแล้วก็โตเต็มที่ไม่เยอะด้วยประมาณ5 เซนแถมตอนผมดูมันว่ายน้ำไวก็เลยคิดว่าน่าจะเหมาะกับตู้ลำธารมั้ง ว่ายน้ำไวคือปลาแข็งแรงมันอยู่ในกระแสน้ำแรงๆได้ลองซื้อกลับมาดู10 ตัวใช่ไหม แล้วลงตู้ไปเนี่ยก็อย่างที่เห็นเนี่ยว่ายน้ำไวจริงนะถ่ายแทบไม่เห็นดูถ่ายตามไม่ได้เลยนะมันว่ายไวจริงถ่ายยากมากแล้วก็ที่ในเน็ตบอกรักสงบอ่ะเพิ่งลงตู้ไปก็รู้เรื่องเลย รักสงบกี่โมงดูดิมันไล่ไปทั่วนะขอบอกมันดุใช้ได้เลยนะ มันทั้งไล่กันเองแล้วก็ไล่ปลาบู่ด้วยผมด้วย ไม่รู้ใครเป็นคนบอกเขียนว่าปลาที่รักสงบ ส่วนเรื่องรวมฝูงมันไม่รวมฝูงอยู่แล้วนะปลาพวกนี้ ส่วนใหญ่ปลาเล็กๆอ่ะมันจะไม่รวมฝูง มันจะรวมฝูงก็แต่เมื่อมีความรู้สึกว่ามีอันตราย มีปลามาล่ามันอะไรเงี้ย มันถึงจะรวมฝูง อันนี้พอเข้าใจได้ แต่รักสงบเนี่ยมันสงบตอนไหน มันดุจริง มันดุ มันไล่กันเอง แล้วก็ไล่ปลาบู่ผมด้วย ผมเลยยังไม่ชัวร์กันว่าจะออกดีไหม ว่าจะขอลองเลี้ยงต่ออีกสัก 2-3 วันดูหน่อย อันนี้ผมพาไปชมปลาบู่มั่ง ไอปลานั้นมันถ่ายไม่ค่อยได้เลย ปลาบู่ผมก็นั่นแหละก็มีเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวอัปเดตสั้นๆนี่ มีของก้าเอ็นซิต โอ้โห ตัว หน้าแดงๆเลย ก็ยังอยู่ครบกันทุกตัวนะ มีอะไรอีกนี้ อันนี้มาคูริโดซาริส ออเรนฟิน ก็จากเท่าที่ผมสังเกตดูหลายๆหลายชั่วโมงที่ผ่านมานี่ก็ มันไล่แต่มันไม่ได้เหมือนมันกัดนะ มันแบบมันไล่ไล่เฉย มันไม่ยังไม่เห็นว่ามีการมีบาดแผลอะไรพวกเนี้ย เพราะจากที่ผมลองไล่ไล่ดูปลาบู่ทุกตัวเนี่ย มันก็ไม่มีตัวไหนหางแหว่งหรืออะไรพวกนี้นะ เท่าที่ดูเนี่ยดู ก็ยังไม่เห็นมีรอยแผลโดนฟัดโดนอะไรนะ เลยยังไม่แน่ใจว่าผมไม่มีประสบการณ์เลี้ยงปลานี้เหมือนกันนะ เห็นแค่อันในเน็ตว่ามันเป็นยังไงก็เลยจัดไปเลย ไม่รู้ว่ามันแค่ไล่เฉยเปล่าแบบไม่ได้ทำลายไง แค่ไล่เอาหัวชนๆเนี่ย ไม่ได้งับอะ ปลาบูผมบางตัวมันก็ไม่ยอมนะ พวกสายเลนติเปสเนี่ย มันก็ว่ายชอบว่ายกลางน้ำเหมือนกันนะ บางตัวก็ไล่สู้เหมือนกัน ก็น่ะเดี๋ยวผมลองปรับลองดูสักระยะก่อน ว่ามันจะโอเคไหม คือถ้ามันไม่โอเคผมคงต้องย้ายออกแหละ ขอลองดูสัก 3-4 วัน ผมมีตู้ปลาเลี้ยงปอมอยู่ไง ถ้าเกิดไอ้ตัวนี้มันดุมากกับปลาเล็กนะ ผมว่าอาจจะย้ายไปอยู่กับตู้ปลาปอม มันคงไม่กล้าไปไล่ปลาปอมปลาที่ใหญ่ตัวใหญ่กว่ามันนะ ก็รอดูไปนะ นี่มีตัวนี้ มินดาเนาเอนซิต สียังไม่ออกนะ แต่สีแก้มชัดมากเลยกลมๆ พวกถ้าปลากลางน้ำมันกวนปลาบูบ่อยๆ ปลาบูอาจจะเครียดได้นะ ทั้งที่ตอนนี้ปลาบูผมมันอ้วนท้วนสมบูรณ์ทุกตัวนะดู แต่ตัวอ้วนๆทั้งนั้นนะเพราะว่ามันมีตะไคร่เหลือเฟือ ไฟผมเป็นไฟเน็ตลี 90 วัตต์ไง แรงๆเลย ไฟแบบแรงจนแบบ ดูในแสงเนี่ยแสงแสบตา สว่างจัดอะ ปลาทุกตัวผมมันอ้วนหมดเลย ตะไคร่ขึ้นแบบ พอกินแน่นอนอะเดี๋ยวว่าจะหาตัวใหญ่มาใส่เหมือนกัน โอเคเดี๋ยวมาลองให้อาหารกันดีกว่านี่เป็นหนอนแดงแช่แข็งนะ เดี๋ยวมาลองให้อาหารกันว่า จะดีขึ้นไหม ผมไม่ชัวร์ผมก็ลองไปเรื่อยนะพอมันอิ่มมันอาจจะ สงบขึ้นหรือเปล่า ที่มันก้าวร้าวอาจจะเป็นเพราะมันหิวหรือเปล่า ก็เดี๋ยวมาดูกันเนี่ย เป็นการรีวิวแบบพีชีพนะ จะได้รู้ว่า เผื่อใคร สนใจว่าจะเลี้ยงตัวนี้เป็นปลาเมดนะก็มาดูคลิปผมแล้วก็ตัดสินใจเอานะ ว่าจะรอดหรือไม่รอดนะเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังอีกทีถ้าในอนาคตมันจะอยู่รอดหรือเปล่า มันก็กินด้วยนะหนอนแดงเนี่ยผมให้หนอนแดงปลาบู่ปลาอะไรก็กิน ไอ้ blue king tetra ก็กิน ถือว่ามันกินเก่งนะมันเพิ่งมามันก็กินเก่งแล้ว ไม่ค่อยกลัวคนด้วย เนี่ยป้อนกับมือมันก็มาเนี่ยพอกับฟอร์เซปเนี่ย ดูเลย กินเก่งมาก หนอนแดงคาปากเนี่ย กินแป๊บเดียวอ้วนแล้วท้องป่องทุกตัวเลยแสดงว่ามันตะกะเป็นปลาที่ตะกะเนี่ย ถ้ามันกินถึงขนาดท้องป่องขนาดเนี่ยแบบท้องเกือบแตกอะตอนแรกยังผอมๆอยู่เลยนะ มันแสดงมันกินไม่รู้ limit ตัวเองไอ้พวกนี้ ดูเฮ้ยเวลามันกินมันว่ายน้ำช้าๆอยู่เหมือนกันนะเริ่มถ่ายได้นิดนึงแล้ว ตอนแรกถ่ายไม่ได้เลยมันว่ายน้ำไวมากตามไม่ทันกล้อง กล้องโฟกัสตามไม่ทันอะ แต่นี่เริ่มแล้ว เนี่ยขนาดเพิ่งลงตู้ไม่ถึงวันแบบสีก็เริ่มฟ้านะ คือมันจะฟ้าเต็มตัวได้อีกอะ แต่ไม่รู้จะอยู่ในตู้นี้ถึงวันไหนนะต้องดูพฤติกรรมก่อน หนอนแดงผมก็จะมากองกันตู่อยู่ตรงก้นตู้แหละปลาบูก็จะมาตามกินมาตามกิน ปลาบูกินท้องป่องทุกตัวแล้วตอนนี้ ปลาบูก็กินหนอนแดงเก่งพวกนี้ ดูดิท้องป่องทุกตัวเลย พวก stiphodon มันท้องหน้าท้องป่องกว่าเพราะมันทั้งกินตะไคร่แล้วก็กินหนอนแดงด้วยนะดูดิแต่พวกเดนติเปสผมนี่มันไม่เห็นกินตะไคร่เลยมันกินแต่หนอนแดงเคยเห็นมันไถบ้างนิดหน่อย ผมลองตั้งกล้องเฉยๆมันปลามันจะว่ายมาให้ผมเห็นไหม โอเค คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์เอามาแชร์กันนะ เพราะว่าบางครั้งข้อมูลในเน็ตอาจจะเชื่อถือไม่ได้ ในเน็ตบอกรักสงบสดิบดี ผมก็ เชื่อใจนะซื้อมา กลายเป็นแบบดุ ดุแบบดุเลย ผมไม่เคย เห็นปลาแบบตัวเล็กๆดุขนาดนี้มาก่อนนะ ปกติปลา tetra ตัวเล็กไม่ค่อยดุนะที่ผมชอบเลี้ยงอ่ะ พวก เรนโบว์แคะ พวกอะไรซิลตัวเล็กๆอะไรพวกเนี้ย แต่นี้มันดุจริง ไม่เคยเห็นเลยปลาตัวเล็กมาดุอย่างเงี้ย อาจจะเป็นเพราะมันหิวเปล่าไม่รู้แต่นี่มันอิ่มแล้วมันก็ยังดุอยู่เหมือนกันนะ มันก็ยังไล่กันเองบ้าง ก็มีไล่แวะไล่ปลาบู่เหมือนกัน แต่มันก็แค่ไล่เฉยๆ เท่าที่ผมสังเกตมาหลายๆชั่วโมงนะ ไล่แบบแค่หัวไปชนอ่ะ ไม่ได้แบบจริงจังอ่ะ แต่ก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกัน ต้องลองดู ถือว่ามาแชร์ประสบการณ์นะ เผื่อใครอยากจะเลี้ยงพอดีอะไรเงี้ย ก็มาลองดูมาแล้วก็มาตัดสินใจเอานะ แต่ถ้าเกิดเลี้ยงเดียวๆเป็นตู้ของมันตัวเดียวเนี่ย โอเคเลยนะ ผมคิดว่า แต่ถ้าเลี้ยงเป็นเมดกับปลา ถ้ามีปลาเล็กๆกว่ามันนะผมคิดว่ามัน อาจจะไล่แบบเนี้ยแหละ ต้องลองชั่งใจดูเอาเองนะ ผมก็ว่าจะลองดูเนี่ยสัก 2-3 วันก่อนว่า จะโอเคไหม มันจะ เรียกว่าอะไรนิสัยดีขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันจะไล่ปลาบู่ผมมากหรือเปล่า ถ้ามันไล่เยอะก็คงย้ายไปตู้ปลาปอมแล้ว โอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้กัน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีพี่ก่อนนะครับ สวัสดีครับ